สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่อง The World of Luck นะครับ แล้วผมก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ ที่มาจากช่อง GM Poco นะครับ น้องชูใจใจดีนะครับ
อืม
มาคุณโถภูครับ เดี๋ยวพวกเราไป
ครับ
หาไม้กันดีไหมครับ
นั่นแหละครับ ก่อนอื่นนะครับผมมีอะไรจะให้คุณครับ
หยัง
นี่เลยครับ
กระดูก โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ นี่ช่วยกันหาไม้ช่วยกันหาไม้ไม่ใช่ฆ่ากัน
โอเคครับ ผมมีธนูครับ
ก็ไปล่าสัตว์ เฮ้ย
ได้เลยครับ
มีคนเข้ามา มีคนอื่นเข้ามา
ใครเข้ามา
Player 8830น่ะ
อย่างนี้ต้องลองโอ้ยตายเข้ามาด้วย อยู่ไหนกันครับโอ้คนไทย
เฮ้ย คนไทยคนไทย
11J
ขวานพังซะแล้ว
เดี๋ยวเราแกล้งเป็นผู้หญิงดีกว่า
เยี่ยม เยี่ยม ใช้ได้ ใช้ได้ <laughs> เอ้ย ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วทีเห็นนะ ทีจะโกรธไหมอะ
ไม่โกรธ
ไปมา
คนไทยหมดเลยนี่นะ
ขอบคุณช่วยตัดไม้หน่อยดิ เอาขวานหินมาตัดอะ
ไม่ใช่ อยู่
เฮ้ย เขาเจอใบข้าวแล้วอะ ทำไงดีอะ
อ๋อบอกว่า ฆ่าทิ้งได้เลยครับ
โอเค คนชื่อ
<laughs> เรียบร้อย นี่แม่ก็มีศัตรูแล้วหนึ่งคน
โอ้ย
ขอโทษครับผมขุดไม้เพลิน
โอ้ยเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บ
เขายิงไปข้าวแล้วน่ะ
อ๋อเหรอ เยี่ยมดีเลย
อะไร
ดีเลย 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 ให้เขายิงใบข้าวเลยนะ
คุณโรเปียหายไปไหนแล้วฉันจะลงทางแล้วนะโอ้ยเราต้องไปเข้าเกิดแล้วมาเกิดตรงเราล่ะ
ฉันอยู่ดิ เอาเหรอ ก็ปล่อยให้เขาฆ่าใบข้าว
เฮ้ยโรเปียไอคนนั้นมันมีปืนมันไม่ธรรมดาแสดงว่ามันต้องเป็น
ศัตรู
ฆ่าแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมค่ะ เป็นผู้หญิงเลยนะคะ
มันมีหมีแถวเนี้ย ไปล่ากันไหมไอ้นั่นน่ะหมีอยู่นั่นน่ะ อยู่ข้างหน้าโถฟูฟัง
เอาเลยฉัน จะฆ่ามัน
ธนูมันต้องยิงหมีกี่ครั้งถึงจะตายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดู
ฉันทำไม้
หนึ่ง สอง
เฮ้ยมีหมูป่าด้วย
สาม สี่สี่ทีแต่พอเพียง
ฮะสี่ทิศสี่ที
สี่ทีสี่ที สี่ทีที่เป็น
ตอนนี้นะครับพวกผมต้องตัดไม้นะครับ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ข้างหลังคุณน่ะ
โอเคฉันเห็นแล้ว
เอ้ยนั่นมันใครอ่ะ ไป
ไหน
ข้างหลังอ่ะ เราจะทำไงกับเขาดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับคนนี้นะครับแต่งตัวมาเต็มยศมากเลยครับใช่ไหมครับคุณถั่วพู
ใช่แล้วครับ
มาด่ามาว่าพวกเราว่าพวกก้นมีของไหมเอ่ย เฮ้ยดีเลยดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวพิมพ์บอกเขาดีไหมว่าเจอคนชื่อไข่มุกฆ่าเลยนะ
เอาเลยพอเพียง ใช่อ่ะ
<laughs> นั่นใบข้าว
เอาใครยิง
ไอคนชื่อปลายฆ่า
อ๋อ ชื่อไปค่ะ งงอะสุดงงไปยิงกันทำไม
เดี๋ยวนะ
ขอไม้หน่อยค่ะ
ใบข้าวอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ไม่รู้
แป๊บนะเฮ้ยหมีใหญ่ บิ๊กแบงเว้ยบิ๊กแบง เดี๋ยวมาดูนะครับผมจะฆ่าหมีด้วยหอกภายในการปาหอกได้ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมครับดูให้ดีนะครับ โอ้โหหอกปากตูดหมีครับ โอ้โหหมีนี่ฆ่ายากมากเลยครับคุณผู้ชม คุณถั่วบูครับ ฉันฆ่าหมีตั้งนานฉันฆ่าไม่ตายเลย
พอเพียง
วัด
มีปืนไหม
ไม่มีอ่ะ ให้เขายิงให้
มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ เราเอาปืนไปแล้วก็ยิงมันทิ้งไหม
เฮ้ย จะดีเหรอ
เพราะว่าไอ้นี่มันโผล่
เฮ้ยถนอมไว้ถนอมไว้ถนอมเก็บเอาไว้เก็บไว้
ใครอ่ะ
นั่นใบข้าว
โอเคเอาปืนยิงมัน เอาปืนยิงมันยิงมัน
ยิง ยิงโปรเหรอ
ยิงไงนี่แหละไอ้นี่มันโปร ยิงมัน
ยิงจะดีเหรอ ไอคนเนี้ยเหรอ
ดีดีดีไอ้นี่มันโปร
เอาเหรอ
ไอ้นี่มันไอ้นี่มันโปรมันเสกของได้เรื่อยๆเห็นไหม
นี่ใช่ไหม งั้นยิงเลยนะยิงเลยนะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยนะ เฮ้ยไม่ตาย
เห็นไหม
ขอเตาเผา อย่าให้ไปเฮ้ยมีกระสุนด้วยอะ
ก็เพียงเอาปืนมายิงฉันสิอยากรู้ว่า damage มันยัง bug อยู่หรือเปล่า ยิงเลย
ไม่ตาย
ยิงเลยยิงอีกยิงอีกยิงอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงอีกยิงฉันยิงฉันนี่
อ๋อ ไม่ตาย
โอ้ไม่นะ
กูมาดีไม่ชอบ ใครจะอะไรบอกดิ เอ้ย <laughs> ค่า8830หน่อยครับ
นี่บอกไปก่อนเลยว่าโปร
โอ้โหปืน Hunting Rifle เต็มเลย มาสร้างบ้าน
โอเค
เฮ้ยเจอใบข้าวยิงใบข้าวเลยนะ
ได้เลย ไอ player 8อะไรเนี่ยมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันด่าเราอะโทพูดเรา
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการ
ยอมไม่ได้อะ
มันยิงใครอะ
เขายิงใบข้าว
player 8
เขายิงใบข้าว
โอเคก็เด้อ ใครไม่รู้ตายแล้ว
เอ้ยมีอาหารขออาหารหน่อยดิ
อ่า
ขอไฟหน่อย คุณผู้ชมครับผมเจอโปรนะครับใช่ไหมครับคุณถั่วพู
ใช่เลยครับ
มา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  คุณครับเราทำไงกับคุณน้องใบข้าวดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยมีคนตายใบข้าวตาย
เหมือน มันจะเช้าหรือมันจะสว่างผมก็ไม่แน่ใจเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ครับก็คือนานกว่ากลางวันใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับอ้าวไข่มุก respawn แสดงว่าไข่มุกตาย
ใช
อะไรกัน่กับคุณน่ะ
ถ้าหนูอยากโดดเขาตาย
<gasps> เกิดอะไรขึ้น โอเคพอเพียงเราจะสร้างบ้านยังไงต่อดีครับ
ยังไงต่อเหรอ สร้างที่ไหนก็ได้ที่ที่ใบข้าวจะเข้ามาไม่ได้
โอ้เขาสร้างเขาสร้างเลย
ถ้าเจอก็โดนมา จะไปกิน กระเป๋า
เขายี ไหนดูซิไอ้ player 80นั้นอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเจอเราฆ่าเลยนะเจอปุ๊บฆ่าเลยนะ
ได้เลยได้เลย
พี่อยู่ไหน
ไม่บอก
มาเหรอคุณป้าอยู่ตรงนี้
อ้าว
เฮ้ย
ยังว่าไงนะเด้อ
เดี๋ยว
คุณพอเพียงคลิปพูดถึงไหนแล้วครับ
คลิป เสียนะ ปายน้องปายครับ ขออาหาร
เฮ้ยพอเพียงเห็นคนบ้านตรง
ฮะ มันมืดอ่ะ
ไป ทำอะไรนาย
เป็นคนที่ชื่อแพรสมัยก่อนเลย อู้ โอ้โห โอ๊ยมืดมืด ขอคบเพลิง
ไม่เจอพี่เลย ทำไม
แล้วอย่าให้ไปเข้ามีปืนล่ะไปเข้ายิงเราตาย
พี่อยู่ไหน
ไงอยู่
ช่องสาม
11J 11J
โอเค งั้นเดี๋ยวขอดู
เลยข้าจะร้องไห้เหรอคุณถั่วพู
ผมเอาจะ
ไม่ใช่ครับ
ได้ไปที่
ไอ้บ้านจะเสร็จแล้วนะ
เฮ้ย ได้ยีนี่
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมสร้างบ้านนะครับแล้วคุณถั่วพูไปไหนเนี่ยครับ
ผมกำลังมาครับผมไปหาไม้ให้คุณครับ
ขอบดีมาก เอ้ยเราไม่ขอไม้จากปลายเลยล่ะ
อันนี้ไม้ฉันให้แบบ
โอ้ขอบคุณมาก
ไม่เจอ อยู่แล้วเนี่ยมันก็อยู่ใน
เรามาเป็นมิตรเราตอบเขาด่าเราอ่ะเราไม่มา เขาตอบว่าเราเป็นมิตรอ่ะเราจะตอบเขาไปอย่างงี้ครับคุณถั่วพู
กล้าปล่อยเข้าไปนะครับพอเข้ามาเราก็แค่ยิงมันทิ้ง
<laughs>
<laughs> หลอกให้เขาตายใจแล้วเขายิงมันทิ้งนะครับ
เราให้เขาตายตานะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่คุณมาข้าวไอ้อีกคนหนึ่งมันด่าเราอะ
แปลกๆอ่ะ ที่พูดกูมึงอะเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
แต่ใบข้าวด้วยข้าวใบข้าวด้วยพอเพียง
โอเค
อ๋อหนูไม่ได้พูด
งอแงงอแงงอแงคลิปพังคลิปพังสร้างใหม่
งอแงเหรอ
อดเล่นเตะไปข้าวออก
ไม่เอา
กูจะเป็นหัวหน้าห้องด้วยแบบเตะ
คือ 11 เซใช่ป่ะ
โอเคครับ
ถึงแล้วนั่นเดี๋ยวรอแป๊บ
นี่ไงพอเพียงไอเพลเยอร์8พอเพียงพอเพียง
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ตก ลงทำไมอ่ะข้าว
นี่ไม่พอเพียงพอเพียงสร้างไป
ข้าวหนูไม่รู้
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
พ่อหนู
เจอเมื่อไหร่นะกระสุน
เดี๋ยว ข้าว
ท้าหายใจของลงครับ
โอเค
เราต้องเดินไปอย่างต่อเนื่อง
เนี่ยพอเพียงมันขึ้นบ้านแล้ว
ไหนไหน ไหน
จัดการ พอไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
โอ้โห
ไอ้มันวิ่งหนีไปแล้ว
หนูไปพบเอคนที่พูด คำหยาบ แล้วก็วาร์ปหนี ตอนนี้ ก็เราอยู่11แล้ว
นั่นใครอ่ะ
โอเค ตอนนี้นะครับผมกำลัง <coughs> ติด ติดติดไม่ได้
หนูเห็นเดินตรงที่แก่ โอเคเหลือเดินตรงอย่างเดียว เดี๋ยวก็เจอ หนูมีไม้มีหินแล้วก็มีเหล็ก เอาปะ เดี๋ยวเอามาให้นะแต่บอกพี่ปายอย่ายิงหนูนะเอาของไว้คนเดียว เราจะเอามาให้
คุณถั่วพูครับเราจะให้ปืนคุณไปข้าวดีไหมครับ
ไม่ดีครับไม่ดีอันนี้เป็นภัยร้ายเลยนะครับถ้าจะให้
เดี๋ยวหนูตัดหินมาให้นะ
ไม่ต้องการครับ ฮะ
โอเคตัดหินมาให้แล้วก็ตัดไม้ระหว่างทางที่ยังไม่ถึง
อืม
จังหวะนี้นะครับพวกผมนี่ บั๊ก จะคราฟกล่องดีไหมเนี่ย ไอ้กล่อง
อ้าวพี่เขียนชื่อเหรอน้องจู
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำกล่องซ่อนไว้ใต้ดินแล้วกันนะเผื่อเวลายามฉุกเฉินเผื่อเดี๋ยวใบข้าวมาเจอ เฮ้ยเจอเพ8830บอกด้วยนะถึงจะยิง
เฮ้ยมันออกไปแล้วเพียง
อ้าวออกไปแล้วอ่ะ ถามคนนี้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง
ตอนนี้ฉันปลอมตัวเป็นผู้หญิงถือเขาเป็นผู้ชาย
อ้าวไปผู้ชายเหรอ อ้าวทำไมผู้หญิง
เพราะเพียงเขาอายุ14เท่ากันเลยไปอ่ะ
อ้าวเหรอแต่ฉันอายุ15นะ
อายุ10ห่างกัน4 ปีนะโอ้
คุณเสียงไม่เข้าคุณพอเพียง ชายเห็นไหม
โอเคเราจะ
ชาย
เน้น
เดินตรงอย่างเดียวเลยจะถึงแล้ว
ใช้ชื่อน้องชูใจใจเดียทีไม่ว่าอ๋อ
พอเพียงถามปายว่ามีแฟนยัง ให้พอเพียงจีบ
จะถึงแล้ว โอ้ย
เฮ้ยใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
ค่ะ
เห็นแสงไฟ
1 2 3 4 5อยู่ไปถึงแล้ว
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เอ็นสอง ถ้าชนะหนูก็จะตัดไม้ลง
เยี่ยม จะเอาชั้นสองบอกเดี๋ยวทำห้องน้ำไว้ได้ละกัน
เพราะว่าเราหันทิศทางมาถูกแล้ว
ใช่เลย
คือบ้านหนึ่ง ไม่มีผักเต็มเลยเหมือนที่เราสร้างคอนโด
เรายิงไม่เข้าไง
เราบอกให้รีบไปดีดี
เยี่ยม
อีกสามช่อง
นี่ปลอมตัวเป็นผู้หญิง EP 1
พวกเธอด้วยเหรอ
โอ้สุดยอดไม่ธรรมดา
คิดยังไงกับการที่เขามารู้ทีหลังว่าเราเป็นผู้ชาย <laughs> พอเพียง
เขาจะไล่ฆ่าเราแน่
จะเปิดเผยทีหลังเหรอ
บอกไปหน่อยดีว่าขอคบเพลิง
อันนี้พอเพียง
เอา ทำจริงเซฟทำ
เนี่ยฉันโยนให้
อยู่ในแหลกแหลกแหลก
โอเคของฉันไม่กระตุกเลยแม้แต่นิดเดียว อ้าวจมไม่ใต้บ้านออกมาจม
หนูก็ไม่กระตุกเลย หนูจะถึงแล้วนี่
แต่ถ้าไปเข้ามาถึงบ้านไปเข้าอาจจะกระตุกไง
ทำไม
เพราะว่าสิ่งก่อสร้างมันเยอะไง
นี่จะถึงแล้วเนี่ยดูดิ
ของฉันนี่สิ่งก่อสร้างเยอะแค่ไหนก็ตามก็มาอยู่เลยแล้วก็
พี่ปายอยู่เลย
งั้นเหรอ
ไม่เอาของพี่ปาย
ไปเข้าพิมพ์บอกเอง แต่ฉันรอยิงถ้าพี่ไปไม่ยิงฉันยิงเอง ใช่ไหมคุณพอเพียง
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว ถ้าเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่านี่กระตุกมากเดินไม่ได้เลยอะ นี่คือแล้วนะครับ
เฮ้ยบอกให้ไปวางเตียงหน่อยดิจะได้ทำเตียง save จุดเกิดเอาไว้
แฮกเกอร์แฮกเกอร์
ส่งเลยไหม
แฮกเกอร์
ไม่ เฮ้ยเจอแล้วนู่นแสงไฟ
พอเพียงเตรียมยิงไหมท่านะ
โอเค ได้เดี๋ยวจะยิงเดี๋ยวเตรียมยิง
พร้อมขึ้นมาบนหลังคาพอเพียงขึ้นมาบนหลังคาเตรียมยิงปิดไฟ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยมันขึ้นโอ้ยมืดมืดมืดถือไฟหน่อยมองไม่เห็น
เตรียมยิงแล้วกัน
ไหนมันอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหนไปข้าวอ่ะ
ไม่รู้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 
อยู่กับน้องชูใจใจดีนะครับ ยิงมั่ว
อย่า
เราเล่นพอเพียงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเดี๋ยวฉันยิงเอง
เผื่อฟุก เผื่อไอ้ฟุกโดนไปข้าวอ่ะ
ใช่เอาไปเข้ามาเอาเตียงอยู่ใต้อันนี้ มาพอเพียง
อย่ายิงโดนตั้งใจ ให้วางเตียงก่อน
วางเตียงก่อนแล้วเอาของมาให้ฉันนะ
เตียงมาเอาเตียง
วางเตียงก่อน
เอาหอกปลาใส่ใบข้าวได้ไหมหอกอ่ะ
พอเพียงเอาเตียงเตียงอยู่ในกล่องของใต้บ้านน่ะ
โอเค
ไปเข้าไปเอาเตียงมา
เอาได้แค่เตียงของอย่างอื่นห้ามเอาเด็ดขาด
เอาเตียงใต้กล่อง
โอเค
แล้วก็รีบไปวางมาเพียง เอาไปยังเตียงอ่ะ
ฉันวางเรียบร้อยแล้ว
อ๋อคุณวางแล้วใช่ไหมโอเค
ฉันคราฟเรียบร้อยวางเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหล วาง ก็ยิงได้เลย ว้าย
เบรกข้าว
เดี๋ยวหน้าขอเดี๋ยวทำมาโคลสแป๊บนึง
ได้เลยพอเพียง โอเคเตียงอยู่ในกล่องข้างใต้บ้านนะคุณเห็นหรือไม่
ไหน ใต้บ้านเหรอ
ใครปิดไฟเนี่ย
มันตรงนั้นใต้บ้านเหรอ
คะ อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ
พอเพียงยิงไหมข้าว
อย่าเพิ่ง
วางเตียงวางเตียงให้เวลาให้เวลา
ให้เวลา10 วิ 10 9 8
แปด
7
เจ็ด
แป๊บนึงยังไม่ได้
6
หก
วางเตียง
ห้า
พี่
5
ห้าสี่
4
เอ้ย
สาม
3
สอ
พี่หนูยังขึ้นบ้านไม่ได้
ง หน
1
พี่อึย่าเพิ่ง
่ง
อ๋อคุณหลบได้ไงคุณพอเพียงนี่โป๊ะนี่
โอ้ย
โอเค โอเค
วางเลยนะยิงเลยนะ
แล้ว เอา
เราทุบเตียงไหมครับทิ้งพอเพียงยิงเตียงไหมครับทิ้ง
อย่า
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราเดี๋ยว
เฮ้ยเอาหอกเดี๋ยวเอาหอกไปข้าวอยู่นิ่ง เอา
อุ้ย
เฮ้ยให้ตายให้ตาย
เฮ้ยพอเพียงเราพี่ปายเขาก็เห็นทุกอย่างผ่านหน้าต่าง <laughs> แล้วพอเพียงก็ตายตามไปซะ
แง่ทำไมห้องนี้ไม่มีอ่ะ ออกไอ้ตรงเข้าไปแล้ว
อุ้ยทะลุไม่ได้ด้วยพอเพียงเห็นไหม
ได้พี่ไอตัว
เฮ้ย
O
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
A L แปลว่าอะไรอ่ะ โอ
พอเพียงไปนี่ไหมพอเพียงไปตามป่วนเซิร์ฟคนอื่นไหม
อย่าเพิ่ง
ไปป่วนเซิร์ฟคนอื่นไหมพอเพียงแบบเราไป
ก็ดีเหมือนกันนะ
แบบไม่ใช่ห้องของเราเป็นห้องของคนอื่นเนี่ย
ก็ดี ก็ดีเหมือนกัน
แต่เรามีเนี่ยเรามีปืนไง
ใช่ใช่ใช่
พอแล้ว
ยิ่งกว่าหอกกันจะพัง
เดี๋ยวจบคลิปเลยไหม
ได้เลยพอเพียง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
จบด้วยการยิงไม้ข้าวอีกหนึ่งที
จบด้วยการยิงดิ
เอาเลยไปเลยจัดการเลย
เฮ้ย
เย้จบคลิป